แล้ววิธีการมันก็มันก็สบายใจเด้ครับ
ครับผม อ๋อ ครับครับครับ
คันรู้แล้ววิธีมันกินอิหยังแหน่อยู่จั่งใดหั้นนะ
ครับ
หน้าร้อนมันเป็นใดหน้าหนาวมันเป็นเป็นจั่งใดนะครับต้องรู้เด้
อ๋อมัน ตรงนี้นี่บ่อาหารเพิ่น
นี่ครับอาหารครับ
อ๋อ เป็นใบหยังครับนี่
ใบไม้ครับง่ายครับกินง่าย
โอ้ เลี้ยงง่ายบ่ครับนี่
ง่ายครับง่าย
โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เพิ่น
สู่สู่เดียวบ่ได้
ครับ
มันจะเลี้ยงง่าย แข็งแรงดีครับ
อืม
รู้วิธีนะ
อ๋อ
ศึกษาทำการบ้านเฮาครับ
ครับ อ๋อต้องดูดูแลเป็นพิเศษแหน่จักหน่อยอยู่บ่ครับ
อันตราย แม่นครับแม่นดูแลเป็นพิเศษ
โอ้ เข้าบาท
โรคนี้มันมีอาการคือ
นี่
ผมมาผ่านล่ะครับ
เนาะครับเนาะ
ผมนอน ผมนอนหลับดีอยู่ เพราะมัน
โอ้
สบายใจนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งฟาร์มครับผม เพราะว่าพ่อเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่ครับพ่อเพิ่นจะเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะว่าพ่อเพิ่นจะเลี้ยงจั่งใดครับผมที่ไปที่มาของพ่อแต่กี้เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะครับจั่งจะมาได้เลี้ยงแพะเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นครับผม นี่ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
พ่อชื่อพ่อหยังน้อ
พ่อบุญโฮมสาลีอาจครับ
ครับผม
อยู่ตำบลห้วยขะยุงหมู่หกครับ
ครับผม
บ้านห้วยขะยุงหมู่หก
ครับ
วารินอุบลเฮานี่แหละครับ
ครับผม โอ้อยู่จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่น
ครับผม พื้นที่ของพ่อนี่ประมาณจักไร่ครับเฮามาเฮ็ดอยู่นี่
ประมาณหนึ่งงานนะครับ
หนึ่งงานเนาะครับเนาะ
ครับ งานเศษๆนี่แหละครับ
โอ้ ครับ แต่ก่อนพ่อเฮ็ดหยังครับก่อนจะมาเลี้ยงแพะเฮานี่
แต่ก่อนอีหลีนั่นผมเลี้ยงงัวคือกันครับ
อ๋อ เลี้ยงงัว
งัวเลี้ยง
ครับผม เราก็ค่อยมา มาเลี้ยงแพะบาด
ครับก็ศึกษานำหมู่ไป
ครับผม
เบิ่งงานไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ เราก็ศึกษามาคือกัน
ศึกษาไปเรื่อยๆ
ครับผม ตอนนี้พ่อมีแพะประมาณเท่าใดครับบาด
สิบเก้าโตวครับ
โอ้ เดี๋ยวผม
อ่าอีกสองสามมื้อก็ประมาณจะออกอีกตัวหนึ่งครับ
โอ้ ครับผม ผมก็ขออนุญาตชมแพะได้เด้อครับเด้อ
ได้เลยครับได้เลยครับครับ
ครับไปพ่อเฮาครับ ไปเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่พ่อเพิ่นก็จะเฮ็ด เฮ็ดแบบคือเฮียนไปเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นครับแม่น
มาครับพ่อเข้าไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องพ่อเพิ่นเลี้ยง แพะ เพิ่นจะเอิ้นจักชื่อพ่อแพะนี่
แพะนี่มันก็แบ้นะครับ
อ๋อ เอิ้นแบ้ก็ได้เนาะ
แบ้ฝั่งลาวเขาเอิ้นแบ้ครับ
อ๋อ บ้านเราผัดเอิ้นแพะเนาะ
ฝั่ง ครับฝั่งไทยเอิ้นแพะครับ
ครับผม ตรงนี้บ่อาหารเพิ่น
นี่ครับอาหารครับ
อ๋อ เป็นใบหยังครับนี่
ใบไม้ครับ
ใบอันใดก็ได้
ไอใบคอยก็ได้ครับ ใบคอยมันสิกินมักใบคอยเด้อครับ เด้อ
ครับผม ส่วนมากจะมักกินใบข่อยบ่พ่อ
ครับใบคอยใบกระถิน
อ๋อ
กระถินก็บ่ดีหรอกครับ เอาไว้โดนมันค้างคืนมัน มันจะใบร่วงนะครับร่วง
อืม ใบเพิ่นโลนไว
ร่วงหล่นเร็ว
ครับผม
เอาไว้คืนหนึ่งบ่ได้ดอก กินมื้อเดียวเลย
อืม ครับครับครับ นี่เบิ่งเลยอู้เบิ่งพี่น้อง ตะอ่อนซ้อนเพิ่น
กินง่ายครับกินง่าย
โอ้เลี้ยงง่ายบ่ครับนี่
ง่ายครับง่าย
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เพิ่นจะออกลูกประมาณจักโตครับ
ออกแม่สาวเนี่ยออกตัวเดียวครับส่วนมากออกตัวเดียว
โตเดียวครับผม
ถ้าถ้า ถ้าลูกสองแล้วลูกลูกคอกที่สองไปแล้วมันจะออกแฝดครับ
อืม แม่แรกนี่จะออกแม่หนึ่งลูกหนึ่ง
แมนแมนครับลูกหนึ่งครับลูกหนึ่ง
ครับผม ต่อไปถ้าเป็น
ลูกหนึ่ง
แม่ที่สองจะลูกแฝดบ่ครับบ่า
ครับ งวดต่อไปงวดงวดหน้า
สูง ครับ สูงสุดเฮาจะได้ลูกประมาณจักโตครับแม่หนึ่งนี่
สามตัวก็มีครับ
โอ้
สองตัว
สูงสุด สองโตสามโต
สามตัวแต่เลี้ยงยากเลยครับสัตว์สามตัวเลี้ยงยาก
บ่ครับ อ๋อครับครับ
สู่สู่เดียวบ่ได้
ครับ
มันจะเลี้ยงง่ายแข็งแรงดีครับ ถ้าออกเดียวเด้
เอาเริ่มแรกนี่เฮาเลี้ยงประมาณจักโตครับเริ่มแรก
เริ่มแรกผมมาศึกษาอยู่แม่เดียวครับ
แม่เดียวก่อน
แม่เดียวก่อนรู้วิธีนะ
บ่ครับ อ๋อ
ศึกษาทำการบ้านเฮาครับ
ครับ พอเฮาขยายขยายออกเรื่อยๆบ่ครับนี่
ครับครับขยายเรื่อยๆครับ
อ๋อครับครับ ก็คือเฮาได้จากแม่เดียวนี่เฮาก็มาขยายเรื่อยๆ
ขยายเรื่อยๆว่าเพิ่นกินอิหยังแหน่เพิ่น เพิ่นจะสิแข็งแรงจั่งซั้นนะ
ครับเอาเฮาคือขังเดียวไว้จังซี่ครับบาด
ตัวนี้ตัวพ่อพันธุ์ครับ
โอ้พอพันธุ์
คันปล่อยเพิ่นมันก็ไล่โคมนะ
อ๋อ
ไล่คุ้ม
อู้เพิ่นตัวใหญ่ตัวละเนาะครับเนาะ
ครับครับ
พอพันธุ์ตัวผู้เฮาจะมีจักโตครับบาด
ตัวผู้นี่ มีสองตัวเด้อมันดีครับก็เอาไว้ทะล่อ
ผู้ ผู้สองบ่ครับ
ครับล่อเวลามัน ตัวหนึ่งบ่เซิงตัวหนึ่งเซิงไล่ ไล่คุ้มตัวแม่นะครับ
ครับครับครับ เบิ่ง ตรงนี้ก็คือ ตรงนี้เฮามาเฮ็ดคอกเพิ่นนี่เบิดงบหลายบ่ครับนี่
ตัวนี้ตกประมาณหมื่นหมื่นเศษๆนี่แหละครับ
อ๋อหมื่นเศษๆ
ครับ
เฮาเฮ็ด เพิ่นต้องนอนอยู่ข้างสูงเลยแม่นบ่ครับ
แมนครับนอนนอนสูงเพิ่นบ่มักนอนดินดอก
อ๋อ
มันอันตรายนะครับ
ครับผม
นอนดินนี่ขี้เข็บแม่งอด
อืม อ๋อต้องดูดูแลเป็นพิเศษแหน่จักหน่อยอยู่บ่ครับ
อันตราย แมนครับแมนดูแลเป็นพิเศษ
โอ้คือตาฮักแท้ครับบาด
ครับ การกินกับผมผมเฮ็ดแปลกๆเด้บ่คือหมู่เด้
บ่ครับ
ผมสิต้มข้าว ใส่ห้ำแก
อ๋อ
ใส่เกลือ กากน้ำตาล
ครับผม โอ้เฮาต้มข้าวให้เพิ่นกินก็ได้
ครับครับ
อู้เบิ่งนี่มีแต่ตัวอ้วนเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใส่เคี่ยวข้าวห่อนำเลยครับ
บ่ครับ
มันสิฆ่าขี้กระตือกในในโตเลย
อ๋อ
บ่ต้องฉีดยา
ครับผม เฮาก็จะฆ่า พยาธิในตัวเลย
ฆ่าพยาธิในโตเลยครับ
ครับครับ
ใส่กับอาหาร เช้าแลงครับ
เป็นพันธุ์หยังครับนี่แพะนี่ฮู้บ่นี่
ตัวนี้พันธุ์ผสมครับ
พันธุ์ผสมเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
พันธุ์ผสม
เวลาเฮา เลี้ยงแล้วเราจะเอาไปขายไสครับบาด
ตัวนี้ต้องโทรด้วยครับต้องโทรเอา
อ๋อ บ่ครับ
มีมีมีเบอร์โทรเพิ่นอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เบอร์โทรพ่อค้าหลายหลายหลายเบอร์อยู่ครับ
ว่าตั้งแต่เราจะขายแม่นบ่ครับ
แม่นว่าพร้อมจะขาย
อ๋อ
นี่นี่ซ้ำนี่สี่เดือนครับนี่
ครับ
นี่สี่เดือน
สี่เดือนประมาณจักพันครับรุ่นนี้
เอา สี่เดือนนี่ประมาณมันถ้าขายผมจะขายยี่สิบโลขึ้นไปเลยครับ
อ๋อ ครับครับ
ตัวนี้มันถึงยี่สิบโลดอก
ครับ
มันยังอีกจักสองเดือนก็สิถึง
อ๋อ ตัวน้อยนี่แม่นบ่ครับ
สี่เดือน ครับสี่เดือนนะแม่มัน
ครับ รุ่นนี้ท้องบ่ครับนี่
ท้องแล้วครับ
อ๋อนี่รุ่น
ท้องแล้วสองเดือนแล้ว
ครับ ตัวนี้ท้องสองเดือน
ครับ
เบิ่งรุ่น
แต่ว่า
รุ่นนี้แพะเราจะมาประมาณจักปีครับนี่
ตัวนี้ห้าปีครับ
ห้าปี
ห้าปี
เอาครับตั้งแต่เลี้ยงแพะมานี่ประมาณจักปีแล้วครับบาด
ปีครึ่งครับปีครึ่ง
โอ้
ปีครึ่ง
กำลังลอง
ลองศึกษาครับ
ครับก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
แมนครับ
เป็นไดครับบ้านเฮามาเลี้ยงแพะแล้ว ดีกว่าอย่างอื่นบ่บาด
ผมศึกษาอยู่นี่ว่าผมว่ามันดีกว่างัวเด้ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันบ่ได้ลำบากนะนะ
ครับผม
เอาเอาไว้เทิงคอกแล้วเราก็แล้ว
อือๆ
มีเวลาเราก็ต้องดูแลรักษาเพิ่นทุกทุกเวลาว่าเถอะไปเช้าเที่ยงแลง
ครับ เพราะว่าเริ่มแรกนี่เลี้ยงงัวมาก่อน
ครับเลี้ยงงัวมาก่อน
ครับผม
งัวมันมันมันสิได้จูงเด้อครับจูง
อืม
แล้วก็กินหลาย
ครับผม
แต่ว่าแพะนี่กินน้อยอยู่แต่ว่าก็กินตลอดกินเบิดมื้อ
ครับ อ๋อๆๆๆแล้วน้ำนี่เด้ครับเราให้จั่งใดบาด
น้ำนี่น้ำเพิ่นส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยมักน้ำเด้ครับ
บ่ครับ
แต่ว่าร้อนๆเฮาเพิ่นพิจารณาว่ามันร้อนแรงอากาศมื้อนี้ก็ก็ฟ้าวหาให้มันกินเลย
อ๋อ
ใส่ประมาณช่วงเที่ยง
ครับ
คันร้อนครับช่วงเที่ยงช่วงแลงคันอากาศเย็นมันบ่กินดอกน้ำ
อืม ครับ
อากาศเย็น
เพิ่น แบบเพิ่นมีโรคมีภัยบ่ครับแพะเราบาด
โรคนี่มันมีอาการคือท้องอืดกับท้องเสียครับ
อ๋อ ครับผม
มีอืดกับเสีย
เราสิได้มาดูแลเพิ่นตลอดบ่ครับนี่
แต่ก็ ดูแลตลอดเลยครับ
อ๋อ
ตื่นเช้าขึ้นมาเฮามาดูแลเลยว่าหนึ่งฉี่แห้งบ่
อ๋อ
แหลวบ่ถ้าแหลวเฮาฟ้าวเอายากอกเลยครับ
เราต้อง ครับ ต้องให้เพิ่นแค้นตลอดแม่นบ่ครับ
แม่นครับเป็นก้อนตลอด
อ๋อ ครับครับ
ตื่นขึ้นมาต้องเบิ่งเลยตัวใดมันท้องเสียครับ
เกตเบิ่งได้ง่ายๆเนาะ
สังเกตเบิ่งมันสิเมียกดอกถ้ามันท้องเสีย
ครับผม อ๋อ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ถ้าท้องอืดถ้าท้องอืดนี่มันมันจะง่อยข้อเลยครับง่อยข้อขึ้น
ว่า บ่ครับ อือๆๆ
กองก้นกูจูดละ
อ๋อ เราจะรู้ได้เลย
ครับฮู้ฮู้
ครับ
ก็ฟ้าวแก้เลย
ครับผม พี่น้องเบิ่ง เริ่มแรกนี่เราเลี้ยงนี่งบประมาณจักบาทครับ ตัวแรกเราเอามานี่
ตัวแรกนี่ผมซื้อมามันผมก็ศึกษาบ่ทันเก่งเนาะ
ครับผม
ผมซื้อมาแม่พันธุ์หมื่นหนึ่ง
โอ้
ท่อนท่อนร้อยหนึ่งเขาทอนให้ร้อยหนึ่ง
ครับ หมื่นหนึ่งนี่แม่นบ่ครับ
หมื่นหนึ่ง แม่ม่านเลยครับ
โอ้ แม่ม่าน
ม่านพร้อมผมก็มาเลี้ยงอยู่เดือนเดือนเดือนสิบมื้อออก
ครับผม แต่ก่อนเราจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแบ้นี่เราศึกษาก่อนบ่นี่
ศึกษามาหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อ
ศึกษาว่าเขากินอิหยังแหน่จั่งซั้นนะ
อืม พอมาศึกษาแล้วระยะหนึ่งแล้วเราก็จั่งเอามา
แม่นครับ
ลองเบิ่งเลย
ลองเบิ่งเลยครับ
บาดนี้รู้แล้วบาดนี้
รู้แล้ววิธีการมันก็มันก็สบายใจเดะครับ
ครับผม อ๋อ ครับครับครับ
คันรู้แล้ววิธีมันกินอิหยังแหน่อยู่จั่งใดหั้นนะ
ครับ
หน้าร้อนมันเป็นใดหน้าหนาวมันเป็นเป็นจั่งใดนะครับต้องรู้เดะ
อ๋อมัน เพิ่นเปลี่ยนแม่นบ่ครับ
ครับ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ถ้าลมแรงแรงนี่ เห็นบ่พ้อกั้นเลย
อ๋อครับครับ
เอาผ้าลงเลย
อ๋อ ครับ
ถ้าลมเพราะว่าสิหนาว
ครับ อืมๆ
แพ้อากาศว่าซั้น
ครับ ตอนน้ำมานี่ท่วมบ่ครับพ่อตรงนี้
เที่ยงนี่แหละครับ
โอ้
เที่ยงนี่แหละ
ครับ เราเอาไปไสบาดแพะแบะเรานี่
ผมเอาไปไว้บ้านโคกครับ
โอ้ ไว้บ้านโคกก่อน
ครับ
เวลาน้ำลดเราจะเอามาใหม่
แม่น
ครับผม ก็ถือว่าเลี้ยงแล้วก็ได้ดีอยู่นะครับเนาะ
ก็พอได้อยู่เดะครับ
ครับผม
ผมขายไปชุดหนึ่งแล้ว
อืม ประมาณนี้เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จแล้วยังครับนี่
ผมว่าผ่านแล้วครับ
เนาะครับเนาะ
ผมนอน ผมนอนหลับดีอยู่ เพราะมัน
โอ้
สบายใจนะ
เพราะว่าว่าแต่เราอยากได้เงิน
ครับ
เราก็โทรหาเพิ่นได้เลย
ได้เลยครับ ได้เลย
ครับผม โท
ดีแต่ว่ามันบ่มีแพะขาย
อ๋อ ครับครับ
ครับ
เราก็อยากขยายพันธุ์ให้ได้หลายๆก่อน
จะขยายพันธุ์ตัวได้หลายๆแฮ่งดีแหล้วครับ
ครับผม
ผมว่าสิเอาจักห้าสิบแม่พอละ
บ่ครับ
ห้าสิบแม่
อืม เราจั่งปล่อยบาด
ครับ
ครับผม ก็คือถ้าเรามีที่กว้างๆเราปล่อยลุยทุ่งได้บ่ครับนี่
กับ ได้อยู่ครับอันตรายครับอันตราย
อ๋อครับครับ
มันเมื่อยเรานำ
อืมๆ
เมื่อย
แต่ว่าเรามาเอาไว้แบบนี้สิดีกว่าแม่นบ่ครับ
ตัวเรา ดีกว่าครับ ดีกว่า
จะดูแลง่ายกว่ากันเนาะ
แม่นสบาย
ครับผม
เพิ่นแล่นมันก็แล่นได้คือกัน
ครับผม
แล่นมันก็แล่นกินอาหารไล่กัน
ครับ เป็นไดครับบ้านเราหันมาเลี้ยงแพะแล้วเรามีความสุขบ่บาด
มีความสุขดีเดะครับ
ครับผม
มันสมมุติ สมมุติว่ามันตายมันก็บ่ ราคามันบ่หลายคืองัวนะครับ
อืม
งัวนี่แม่หนึ่งก็ห้าหมื่นแม่นบ่
ครับ
ห้าหมื่น ถ้าแพะตายอย่างหลายก็สี่พันห้าพัน
ครับผม
ตัวหนึ่ง
โอ้ ครับ เพราะว่าต้นทุนเพิ่นจะน้อยกว่าเนาะ
ครับ ต้นทุนน้อยกว่า
งัวเราก็ต้องหลักเหยียบห้าหกหมื่นขึ้นไปเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าตรงนี้ก็คือเราเพิ่นออกแล้ว แม่หนึ่งประมาณสามถึงสอง
อยู่นี่แหละครับ
ครับเนาะ
สามสอง
โอ้เบิ่งพี่น้อง
แต่ว่ามันมันบ่แข็งแรงนะครับ คันหลายตัว
โอ้
สู้เดี่ยวบ่ได้หรอกครับ
ครับครับ
เลี้ยงเดี่ยวดีกว่า
ตรงนี้เราก็ขังให้เพิ่นผสมพันธุ์กันบ่ครับนี่
ผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์ทางนอกครับ
โอ
ตัว้นี้สมมุติว่าตัวใดมันย้านหมู่ก็เอาเข้าคอกนะ
อ๋อ ครับครับ
ถ้ามันอ้วน มัน มันม่านใหญ่แล้วมันสิออกแล้วเราก็เอาขังไว้ทางใน
ครับ
บ่ให้หมู่ซนจั่งซั้นนะครับ
อ๋อ ประมาณจักเดือนครับเพิ่นจะผสมพันธุ์มา
ประมาณสองเดือนครับ ลูกได้สองเดือนขังเลยครับ
โอ้
หรือเดือนยี่สิบมื้อครับ ขังสมพันธุ์ทันที
เขาจะฮู้ได้เลยแม่นบ่ครับ
ครับสมพันธุ์ทันทีบ่เกินสิบห้ามื้อ
โอ้ กะว่าลูกเพิ่นใหญ่นี่แม่นบ่ครับ
ลูกเพิ่นได้เดือนยี่สิบมื้อถึงสองเดือน
อ๋อ ครับครับ
พร้อมสมเลยครับ
ครับ
ขังลูกไว้แล้วแล้วปล่อยแม่มันใส่กับพ่อพันธุ์
อืมเพิ่นก็
บ่ บ่เกินสิบห้ามื้อครับ
ก็ท้อง
บ่แม่นสมพันธุ์
โอ้ก็สมพันธุ์เลย
สมพันธุ์แล้วเราก็ไล่เอาห้าเดือนครับ
ห้าเดือนก็จะออกบาด
ครับ ห้าเดือนออก
ครับผมโอ้แสดงว่าเพิ่นขยายพันธุ์ได้เร็ว
ครับเร็วครับเร็ว
เนาะครับเนาะ
เร็ว
เบิ่งพี่น้องลองพอลองขายเบิ่งนี่ตกเดือนหนึ่งนี่เราจะได้ประมาณจักบาทครับถ้าเราปล่อยเพิ่น
โอ้ยนี่ ถ้าสิบแม่นี่ เอาเอาพอละเอ่อสิบสิบแม่เนาะมันก็ได้สิบโตเนาะ
ครับ
สิบโตเฮามาเบิ่งขายขายตัวผู้เด้
ครับผม
ตัวผู้นี่มันใหญ่กว่าตัวแม่
อืม
ก็สิตกประมาณสองพันนะครับ
ครับ
ตัวละสองพัน
โตหนึ่งนี่แม่นบ่ครับ
แม่น ขั้นต่ำเลยล่ะ
ครับว่าแต่เราอยากได้มื้อใดก็ได้
แม่น
คือมื้อหนึ่งนี่เราปล่อยไปสิบแม่นี่เราก็ได้ไปแล้ว
ปล่อยส่วนมากสิปล่อยแต่ตัวตัวตัวผู้ครับตัวแม่เอาไว้เอาเอาเอาไว้เป็นแนว
อ๋อ ครับครับครับ
เป็นแม่พันธุ์
อืมส่วนมากเขาจะปล่อยตัวผู้ไป
แม่นครับปล่อยตัวผู้
ครับผม นี่ครับพี่น้องเบิ่งบ่าวน้องก็พาพี่น้องเข้ามาศึกษาเบิ่งวิธีเพิ่นเลี้ยงแพะหรือแบ้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ก็เอิ้นได้สองชื่อเบิ่งเพิ่นขยาย
กินง่ายครับกินง่าย
อืมกินง่ายก็เลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะ
กินง่ายเลี้ยงง่ายบ่ต้องลำบาก
กินก็กินใบไม้ครับผมเพิ่นกินอย่างอื่นบ่นี่ครับนี่
<laughs> กินคือกัน แล้วแต่เราสิให้แต่ว่าเราอยากให้มันอ้วนเราก็คิดคิดพิจารณาว่าสิเลี้ยงอ้วนบ่รึสิเลี้ยงจ่อย
อืม แม่น ครับผม
ถ้าเลี้ยงจ่อยนี่ทนเด้ครับ ถ้าเลี้ยงอ้วนตายเร็วเด้บัดนี้
บ่ครับ อ๋อๆๆๆครับมัน
การเลี้ยง เราสิเลี้ยงแบบ แบบหมูก็ได้ เอาอ้วนเร็วก็ได้
ครับผม
แต่ว่ามันมันบ่แข็งแรงเลยครับ
ครับ อายุเพิ่นอยู่บ่ได้โดนแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
อืมเราก็ต้องศึกษาเบิ่งนำ
ศึกษาไปเรื่อยครับ
ครับผมที่เบิ่งครับบ่าวน้องก็พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งฟาร์มแพะแล้วเบิ่งเด้ออู้ตะออนซอนเด้อครับเด้อพี่น้องเห็นแล้วนี่เอออยากเข้ามาเล่นนำอ้ายหรือว่าอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือเป็นลูกเพิ่นนี่มีเบอร์ติดต่อบ่ครับนี่
มีอยู่ครับ มีอยู่ครับ
เบอร์หยังน้อครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับผม
สองเก้าหนึ่งแปด
ครับผม
สองสามเจ็ดครับ
ครับผมชื่อหยังน้อ
ชื่อโฮมครับ
ครับผมอู้ตะออนซอนเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ขยายได้ไวเนาะครับเนาะก็ถือว่าเข้ามาเบิ่งแล้วนี่ก็ขยายพันธุ์ได้ไวเบิ่งพ่อเพิ่นก็เฮ็ดเลี้ยงอยู่นี่นะครับบ่ทันถึงอยู่ประมาณปีกว่าเนาะครับเนาะ
ปีครึ่งครับ
โอ้ปีครึ่งแต่ก่อนจะเลี้ยงงัวเด้อครับเด้อเพิ่นก็เลยหันลองมาศึกษาเบิ่งแพะและเพิ่นก็มาเลี้ยงแล้วนี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องตรงนี้ก็คือได้อยู่ นี่ ซ้ำเฮาได้เลี้ยงเพิ่นแล้วก็ได้ คลุกคลีกับเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อืมเบิ่งเบิ่งครับผม ความสุขนี่ก็หาบ่ได้ไกลตัวนี้ครับ
ครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ตื่นเช้าขึ้นมาก็มามีความสุขเลย
ครับผม
มากอดเพิ่น
โอ้เฮ็ดผู้เดียวบ่ครับนี่
ครับ
โอ้เฮ็ดผู้เดียวเด้อเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวเพิ่น
ชายก็ไปทำงานแล้วก็อยู่ผู้เดียว
ครับ
กับแม่ล่ะ
อ๋อก็พอได้มา อยู่กับสัตว์เฮาเนาะครับเนาะ
ครับครับ
นี่เบิ่งเลย โอ้ตอนซ่อนแฮงพี่น้องเห็นนำเพิ่นแล้วก็มีความสุข เบิ่งเลยครับ
อ้วนครับ
อืม เบิ่งเลย ผู้ใดอยากได้พันธุ์หรืออยากได้ ลูกเพิ่นนี่เอาไปเลี้ยงนี่ก็
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
ก็จังเข้ามาติดต่ออีก
ที่แรกก็ศึกษาออกลูกก็ออกยากเด้อครับคันบ่รู้
บ่ครับอ๋อ
เทิงฉีดยาเทิงกินยา เดี๋ยวนี้ผมเฮ็ด แผลใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนแผล
ครับผม ครับครับ
บ่ต้องบ่ต้องฉีดยา
อืม
อาศัย อาศัยเคี่ยวข้าวห่อครับ
ครับผม
ซอยซอยใส่อาหาร กินเช้าแลงอ้วนครับ ขี้กระตือกบ่มี
อืม ครับผม
บ่มีไอบ่มีหวัด
ครับ ก็คือยาธรรมชาติเนาะครับเนาะ
ครับครับ
นี่เบิ่งเลยครับอู้ ปุ่นครับอู้เพิ่นกินเป็นตาแซ่บแฮงเลยครับ เฮาให้ยาก็ได้คือกันแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
อ๋อครับครับ
ให้หญ้าแล้วแต่เรา
ครับผม
หญ้าเรากินเบิดทุกอย่างครับ
อืม เลี้ยงง่ายอีหลีเดะครับพี่น้อง
เลี้ยงง่ายครับ
ครับเบิ่ง
บ่ต้องจูงไปไว้ตากแดดดอก
ครับ ตรงนี้ก็ระบบน้ำก็ง่ายๆนะครับเนาะ
ง่ายๆครับง่าย
ครับ เฮาก็จะได้ฝุ่นได้ปุ๋ยเพิ่นไปนำอีกทางหนึ่งแม่นบ่ครับนี่
ยาวร้อน แม่น ฝุ่นก็ใส่โอ้ยบักถั่วผมปลูก
ใส่ บ่ครับ
น้อยๆนั่นได้เงิน สองร้อยล่ะ
โอ้อยู่ข้างบ้านนี่แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นนั่นน่ะครับนั่น
โอ้นี่พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดสวนข้างบ้านนำเนาะครับเนาะ
มีครับมีเบิดทุกอย่าง
ครับมีครบ
มีบ่อปลาไหลมีบ่อ
โอ้ครับครับ
หอย
ตรงนี้มียังมีปลาไหลอยู่บ่ครับนี่
ปลาไหลออกแล้วครับมันน้ำ
อ๋อ
ท่วมว่าหั่นน่ะ
ช่วงว่างหันก็เฮ็ดเป็นสวนผสมอยู่ข้างบ้านคือกัน
แม่นแม่นแม่น
นี่ครับพี่น้องเบิ่งโซนทางนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งเลยบ้านน้อง
มีอึ่งพร้อมแล้วอึ่งก็มี
บ่ครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นออกเบิด
ออกเบิดน้ำท่วมครับ
<laughs> ครับก็เหลือตั้งแต่แบ่เฮานี่เนาะ
เหลือแต่แบ้แพะเหลือแต่แบ้กับแพะนี่แหละ
ครับ ครับผมอู้ตอนซ่อนแห้งพี่น้อง เบิ่งครับผมบ่าวน้องกับพาพี่น้องเข้ามาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้วก็ได้ความรู้ หลายๆอย่างไปฝากไปตอนนะครับเนาะ สุดท้ายนี่อ้ายครับ โอ้พ่อครับสิมีหยังฝากบ่ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดคือพ่อนี่ครับ
ก็มาโทรมาหาผมลองเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับผม
ศึกษาข้อมูล
ครับ
เลี้ยงน้อยไปหาหลายเด้อครับบ่แม่นเอาหลายเทื่อเดียว
ครับผม
ลองเบิ่งแม่หนึ่งสองแม่ศึกษา ว่ามันกินอิหยังแหน่
ครับผม
ความเป็นอยู่ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงบ่เราต้องเบิ่งนำ
ครับผม
มันจ่อยมันอ้วน
อืม
ถ้าจ่อยเราก็บำรุงกล้วยนะครับเด้อ
ครับ
กล้วยมื้อละหน่วย
ครับผม
อ้วนครับถ้ากินกล้วย
อืมครับ ว่าแต่เราอยากเฮ็ดก็ต้องลงทุนลงมือเลยนะครับเนาะ
ลงมือเลยบ่ยาก
อ๋อ ครับครับบ่ต้องรอ
บ่ต้องรอครับ
ครับผม
มันสิสายเด้
อืม ว่าแต่อยากเฮ็ดหยังนี่เราก็ต้องลงมือทำเลย
ครับ ฟ้าวฟ้าวเฮ็ดเลยโทรมาถามมารายละเอียดว่าเฮ็ดจั่งใดครับ
ครับผม
บ่ยาก
อืม
ให้ข้อมูลอยู่ครับมาโลด
ครับ ถ้าบ่เข้าใจหยังก็จั่ง
จั่งโทรมาถามครับ
โทรมา ครับ ว่าเราจะเลี้ยงจั่งใดเนาะครับเนาะ
ครับครับ
พูดครับเบิ่งอู้สะออนซอน ครับ ก็ได้คุกคีเนาะครับเนาะ
โอเค
เลยอยู่กับแบะกับแพะพ่อเพิ่นครับอู้ตอนซ่อนแฮงครับ นี่ครับผมบ่าวนองกับพาพี่น้องเข้ามาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องนะครับเนาะก็ขอบคุณพ่อหลายๆครับที่ให้ส้มฟาร์มแพะนะครับเนาะ
ครับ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 
ขอบคุณคร
ครับผมครับผม
ับ ครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ